ธุรกิจในเมืองไทยที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วก็มีรายได้แบบชนิดเป็นเนื้อเป็นหนังระดับหมื่นล้านขึ้นเนี่ยนะฮะคือธุรกิจขนส่งและธุรกิจห้องเย็นแช่แข็งครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน รู้ไหมครับว่า ธุรกิจทุกครั้งมีการปรับเปลี่ยนตัวเองตามโอกาสและวิกฤตที่เกิดขึ้นและสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ โรงที่ใช้พลังงานทางด้านไฟฟ้าเพื่อแช่แข็งสินค้าแล้วก็ธุรกิจขนส่งเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจที่มีรายได้เติบโตอย่างชนิดที่เหลือเชื่ออ่ะถ้าพูดให้เข้าใจอย่างสั้นๆปรากฏว่าตอนนี้ธุรกิจในเมืองไทยที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วก็มีรายได้แบบชนิดเป็นเนื้อเป็นหนังระดับหมื่นล้านขึ้นเนี่ยนะฮะคือธุรกิจขนส่งและธุรกิจห้องเย็นแช่แข็งครับ เรื่องนี้นะครับมีการเปิดเผยออกมานะฮะจากทางด้านของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์ก็จะมีตัวเลขออกมาเป็นประจำแล้วครับว่าการจัดตั้งธุรกิจแต่ละเดือนเป็นยังไงยอดจัดตั้งยอดยุบธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าในช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาก็ตีกันซะว่าช่วง หกสาม ใช่ไหมปลาย หกสาม ทั้งปี หกสี่ แล้วก็ตัดแค่ตรงนี้พอนี่นะฮะผลปรากฏว่าประเทศไทยเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งออกผักผลไม้เนื้อสัตว์แล้วก็อาหารทะเลแช่แข็งเนี่ยได้ถึงกว่า สองแสนล้านบาทและก็ สองจุดเจ็ดแปด แสนล้านบาทสำหรับอาหารทะเลแช่แข็งนะครับทีนี้ไตรมาสแรกปีนี้เป็นไงไตรมาสแรกปีนี้ของไทยเนี่ยนะครับก็คือในช่วงมกราถึงมีนาเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะธุรกิจขนส่งและคลังสินค้าแช่แข็ง มีรายได้รวมเพิ่มขึ้นเกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อเนื่องเป็นปีที่สามติดต่อกัน อันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยแหละครับคิดดูครับว่าธุรกิจขนส่งเวลาเราพูดถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนส่งเล็กๆน้อยๆขนส่งขนาดใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไล่กันตั้งแต่ส่งพัสดุเครื่องบินทางอากาศจนกระทั่งมาถึงเนี่ยสั่ง Delivery ก็ถือว่าเป็นขนส่งโลจิสติกถูกไหมฮะส่วนอีกตัวหนึ่งนี่คือคลังสินค้าแช่แข็งและเรียกภาษาชาวบ้านคือธุรกิจห้องเย็นนั่นแหละครับนะห้องเย็นที่เดี๋ยวนี้ถนัดตั้งกันเยอะนะฮะเปลี่ยนจากโรงโกดังติดตั้งแอร์ระบบเสร็จปั๊บแล้วก็เปิดให้เช่าเพื่อเอาสินค้าประเภทอาหารทะเลอาหารแช่แข็งเนี่ยมาเก็บฝากกันเอาไว้แล้วก็จ่ายค่าเช่ากันไปนะครับปรากฏว่าทั้งสองรายการเนี่ยธุรกิจมีมูลค่าเกิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อเนื่องถึงสามปี ปีหกหนึ่งนะปีหกหนึ่งเนี่ยรายได้ หนึ่งจุดศูนย์สี่ หมื่นล้านบาทมีกำไรประมาณห้าร้อยกว่าล้านบาท ปีหกสองรายได้กระเถิบขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า หมื่นล้านบาทคือเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีหกหนึ่งกำไรเลยครับจาก ห้าจุดแปดแปด ล้านในปีหกหนึ่งขึ้นมาเป็น หกจุดศูนย์เก้า เอ่อ หกจุดศูนย์เก้า ร้อยล้านบาทและพอในปีหกสามนะฮะรายได้ของธุรกิจขนส่งและห้องเย็นเนี่ยกระเถิบขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสองห้า หมื่นล้านบาทโต สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันโตก็จริง สาม ปี แต่ในปีสุดท้ายเริ่มโตแผ่วๆ เพราะปีที่ สอง โตจากปีที่ หนึ่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอมาปีที่ สาม โตจากปีที่ สอง แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วกำไรสุทธินี่ปรากฏว่าก็โตแผ่วๆ เป็น เจ็ดจุดเก้าแปด ร้อยล้านบาท นี่ แสดงว่าโอกาสและธุรกิจในช่วง สาม ปีที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า และทำให้ท่านผู้ชมหรือว่าผมหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคการอยู่การใช้ชีวิตการทำงาน มันก็เลยเกิดช่องทางของธุรกิจนี้เติบโตอย่างชนิดที่เอาละตัวเลขก็ไปได้สวย แม้สัญญาณแผ่วจะมีก็ตามนะครับ คือธุรกิจขนส่งเติบโตขึ้น ก่อนหน้านี้มันมีปัจจัยเร่งจากการทำให้คนชอบสั่งและส่งสินค้ามาจากเรื่องของอะไรทราบไหมฮะ ที่เขาเรียกกันว่า Digital Economy Disruption หรือภาวะเศรษฐกิจที่เกิดการสะดุดหยุดลงเพราะว่ามีเทคโนโลยีของดิจิทัลเข้ามาเสริมอำนวยความสะดวก อันนี้คือช่วงก่อนเกิดโควิด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นละ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสั่งแอปอะไรก็แล้วแต่ก่อนจะเกิดโควิด มันก็เริ่มมาในระดับหนึ่งแล้วถูกไหมฮะพอมาเจอโควิดทีนี้ยิ่งเป็นตัวเร่งเลยฮะเป็นตัวเร่งทำให้ทุกคนต้องปรับตัวครั้งสำคัญคือยิ่งใช้เทคโนโลยีในการสั่งส่งซื้อของ ขณะเดียวกันบริษัทที่อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกก็ต้องปรับส่งเข้าใจสภาพของการส่งสั่งซื้อของ ขณะเดียวกันพอมาเจอมาตรการของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น work from home ล็อกดาวน์เข้าไปเอายิ่งไปกันใหญ่ ห้างก็ปิดร้านอาหารก็ปิดนะผับบาร์เปิดไม่ได้หายกันหมดนะครับ แต่คนต้องกินต้องใช้ รวมถึงคนยังต้องทำงานถูกไหมฮะเอกสารยังต้องวิ่งแม้จะอยู่ในรูปไฟล์แบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ตาม แต่เอกสารตัวจริงทางการก็ยังต้องใช้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการปรับตัวตรงนี้เกิดขึ้นชัดเจน ในขณะเดียวกันทำไมธุรกิจอาหารแช่แข็ง ถึงได้เติบโตขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับ นาทีนี้สามมื้อถามหน่อยนะฮะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสามารถกินอาหารได้ครบหมู่ในสามมื้อในแต่ละมื้อนี่ผมว่าเก่งสุดยอดมากเลย แทบจะเป็นไปไม่ได้ เอาเป็นว่าหนึ่งในสามมื้อถ้ากินได้ครบหมู่เนี่ยนะครับ เช่น ข้าวคาร์โบไฮเดรตวิตามินผักปลา เอาแค่หนึ่งในสามมื้อคุณทานได้ที่ถือว่าเยี่ยมแสดงว่าคุณต้องมีคนเตรียมอาหารให้ หรือคุณตั้งใจจริง ๆ ที่อยากจะให้มันครบหมู่นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือแหละครับ ก็เป็นอาหารที่พร้อมกินพร้อมดื่ม แช่แข็งเตรียมคุกพร้อมเวฟ ดังนั้นธุรกิจของแช่แข็ง หรือห้องเย็นก็เลยเกิดขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้พฤติกรรมทั้งสองตัวเนี่ยทำให้ธุรกิจนี้เติบโตขึ้นมาอย่างชนิดเป็นว่าเล่นแล้วก็จะเห็นว่าทั้งรายได้และกำไรก็มีการเติบโตอยู่บ้าง ปัจจุบันนี่นะครับมีข้อมูลอย่างเงี้ยธุรกิจขนส่งและก็ประเภทห้องเย็นนี่นะครับที่ดำเนินกิจการอยู่ในเมืองไทยนี่นะฮะสามร้อยเจ็ดสิบหกรายนะครับสามร้อยเจ็ดสิบหกราย คิดเป็นเงินลงทุนก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทโอ้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจรายเล็กมากที่สุดในประเภทของธุรกิจขนส่งและก็ห้องเย็นนะครับประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง รายก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันจริงๆมันออกตัวได้ง่ายสบายๆขนาดไซส์เล็กคนไม่ต้องเยอะนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับเชื่อว่าแนวโน้มของธุรกิจขนส่งแล้วก็ธุรกิจสินค้าแช่แข็งนะครับในห้องเย็นเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีแนวโน้มเติบโตต่อไปในอนาคตก็ได้ แม้ว่าการผ่อนคลายของโควิด สิบเก้า นั้นจะเริ่มเกิดขึ้นก็ตามนะครับจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนพยายามถามมาอยู่ตลอดเวลาว่าโอกาสธุรกิจอยู่ตรงไหนนะฮะ มันมีวิกฤตและโอกาสแต่มันต้องไปรอดมันก็ต้องหาโมเดลใหม่ๆโมเดลจากธุรกิจเดิมแต่หาโมเดลและช่องทางใหม่หรือกลายเป็นว่าออกจากธุรกิจเดิมไปเลยและจับเป็นโอกาสใหม่ที่เกิดขึ้นเนื่องจากปัจจัยที่เอื้อกับสถานการณ์ปัจจุบันทีนี้ถ้าเรากลับเข้ามาดู และผมอ่านตัวเลขไปเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าในสามปีมันโตต่อเนื่องจริงแต่พอปีที่สองขึ้นปีที่สามอะไรที่ชะลอตัวรายได้และกำไร ก็มันเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการคนเริ่มออกจากบ้านกลับไปทำงานเข้าออฟฟิศใช้ชีวิตดูมีอิสระมากยิ่งขึ้น พอมีอิสระนะครับตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาหารายได้เงินอย่างเดียวแล้วครับงานเดิมก่อนเก้าอี้ให้แข็งอย่าให้มีการปลดหรือไล่ออกหรือว่าเชิญออกนะตามต่อมาด้วยเรื่องของอะไรครับการปรับเปลี่ยนการกินอาหารอะไรต่างๆตอนนี้ก็อาจจะมีคนที่คอยเตรียมได้ดีได้ง่ายยิ่งขึ้น choice เปิดมากยิ่งขึ้นซุปเปอร์มาร์เก็ตต่อเปิดตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องมีการสะดุดหยุดลงหรือถูกล็อกดาวน์อีก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็ต่อไปนี้ก็คือว่า ธุรกิจขนส่งโลจิสติก ธุรกิจห้องเย็นแช่แช่แข็งโดยเฉพาะแช่อาหารเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องปรับใช้โอกาสเนี่ยเปลี่ยนอีกเหมือนกัน ถ้ามองในแง่ของธุรกิจอาหารแช่แข็งอาจจะอยู่ในระดับที่เริ่มเข้าจุดอิ่มตัวและทรงตัวในระดับนี้ต่อไปนะครับแต่ในขณะเดียวกันธุรกิจโลจิสติกส์การขนส่งอาจจะต้องปรับตัวครั้งสำคัญครับเพราะว่าความจำเป็นที่จะสั่งซื้อส่งมาเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มกลับเข้าไปสู่ออฟฟิศก็อาจจะลดน้อยถอยลงนะโรงเรียนถ้าไม่เจอโควิดก็กลับไปเรียนที่โรงเรียนกันต่อถูกไหมครับมหาวิทยาลัยก็จะเปิดกันต่อสิ่งสำคัญที่สุดการเดินทางระหว่างประเทศก็จะมีกันมากยิ่งขึ้นแต่ในการกลับไปเราต้องดูสัดส่วนครับว่าพอกลับไปแล้วเนี่ยมันสามารถชดเชยด้วยรายได้ในอนาคตที่จะมีเข้ามาได้หรือไม่นะฮะดังนั้นก็ถือว่านี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจขนส่งและคลังสินค้าในบ้านเราเนี่ยนะครับสามปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นทั้งโอกาส เป็นโอกาสมากกว่าวิกฤตจริงๆแต่ตอนนี้มันเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเราเองให้รับกับสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้กันด้วยนะครับ